ครับผมหลายคนก็ทักมาถามว่า เออ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปลง TikTok แหน่อธิบายเรื่องเกี่ยวกับมอส กาฬสินธ์ ผมได้อธิบายใน Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะแล้วน้องก็ได้ทักมาขอโทษผม แล้วผมก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองให้อภัย และก็ได้สอนน้องไปว่า อย่าไปเฮ็ดกับไผแบบนี้อีก สังคมนี้นี่เป็นสังคมที่เราต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง มีทั้งคนจริงใจ มีทั้งคนตอแหล มีทั้งคนที่ซ้ำเติม แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยสติ แต่ผมให้อภัยน้องมอสแล้วก็บ่แม่นว่าสิได้กลับมาเป็นคือเก่าเด้อครับเด้อ แก้วที่มันแตกไปแล้วมันไม่สามารถที่จะประกอบกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่คนอย่างผมก็ไม่เคยถือโทษโกรธเคืองใคร ผมก็เลยบอกน้องไปว่า ให้สู้ตามชีวิตของเจ้าของ ส่วนเพลงวาระสุดท้ายผมบ่ได้ลบออกนะครับ ผมสิปล่อยไว้ให้เป็นผลงานของน้อง และผมอนุญาตให้น้องเอาไปลองทำมาหากินได้ รับงานโดยตัวเอง โดยบ่ต้องจ่ายผมแม้แต่บาทเดียว และน้องก็จำไว้เป็นบทเรียนว่า น้องต้องเจอสังคมหลายๆมากกว่านี้ มีทั้งคนใจร้ายคนหวังดี คนขี้ถี่คนเอาเปรียบ ถามว่าโตของผมนี่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ผมให้สังคมตัดสิน หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเป็นหยังคือบ่มีผู้ใดอยู่กับผมได้เลย คือมันอยู่สบายเกินไปครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ และมื้อนี้ผมก็ได้ไปอาบน้ำมนต์มาเรียบร้อย เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของผมนะครับ แต่ว่าพระเพิ่นบอกว่าห้ามฆ่าสัตว์เด้อว่าซั่น
ครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อยากสิออกมาบอกพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ว่าผมกับไอ้ซองนะครับได้คุยกันเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ผมกะผิดถูกจั่งใดแต่ว่าผมในฐานะที่ผมเป็นผู้น้อยนะครับ ผมก็ได้โทรไปคุยแล้วก็เจรจากับไอ้ซองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอโทษเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผู้ใดสิสิว่าผมจั่งใดก็บ่เป็นหยังนะครับ ผมผมก็สิขอน้อมรับเอาสิว่าผมเป็นคนเนรคุณเป็นหยังก็ช่างนะครับ เด้อก็บ่ได้ว่ากันเราบ่สามารถไปห้ามความคิดผู้ใดได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมกับพี่ซองก็ได้คุยกันตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ เรื่องก็จบกันด้วยดีนะครับ เพิ่นก็บอกว่ามีหยังก็สามารถทักมาได้คือเก่าแต่ว่าก็คือว่าครับ บางคนก็สิมองว่า แก้วที่มันแตกไปแล้วก็บ่สามารถกลับมาคือเก่าได้ก็บ่เป็นหยังครับ ผมก็ถือว่าผมได้คุยกับอ้ายเพิ่นแล้วได้คุยเจรจาทุกอย่างแล้วก็ได้จบกันนะครับ ผมไผสิด่าผมสิว่าหยังก็ว่าเด้อครับ เด้อขอบคุณครับ